สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็น iPhone xr นะคะ เปลี่ยนหน้าจอ อันนี้เป็นจอเก่านะคะ นี่เช็คทัชสกรีนนะคะ นะคะทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ สัมผัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยม อันนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ ต่อไป ชาร์จไฟนะคะ อันนี้ชาร์จไฟเข้านะคะ ชาร์จไฟเข้า หนึ่งจุดหก นะคะ นี่ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สัญญาณซิมขึ้น สี่ ขีด สัญญาณ Wi-Fi ขึ้น สาม ขีดนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็บลูทูธ อันนี้บลูทูธเปิดใช้งานได้นะคะ ต่อไปปุ่มล็อกนะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ต่อไปปุ่มเพิ่มเสียงนะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ เพิ่มเสียงได้ ลดเสียงได้นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องสั่นทำงานนะคะ อันนี้ทูโทนเปิดใช้งานได้นะคะ สแกนหน้า สแกนหน้าใช้งานไม่ได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็ค กล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็ค วิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะคะ ต่อไปแฟลชนะคะ แฟลชใช้งานได้นะคะ แล้วก็อันนี้ฝาหลังลูกค้าแตกนะคะ อันนี้แตกมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็บันทึกเสียงนะคะ เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค บันทึกเสียงใช้งานได้นะคะ ต่อไปเช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคมแห่งชาติ
ลำโพงบนใช้งานได้นะคะ เซ็นเซอร์ตอนโทรทำงาน แล้วก็ลำโพงล่างนะคะ
สำนักงานประกันสังคม กดหนึ่ง
กดสองกรมการจัดหางานและศูนย์ให้ความช่วยเหลือแรงงานไทยในอิสราเอล กรมสวัสดิการ
ต่อไปเช็คสุขภาพแบตนะคะ สุขภาพแบตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ